ปีนี้อยากให้รัฐออกมาตรการอสังหาอะไรมาช่วยกระตุ้นการซื้อขายอสังหาไปฟังกันค่ะ
อยากให้ลดดอกเบี้ยเนาะแล้วก็ปลด แอล ที วี นะครับ ครับถ้าได้สองอันนี้เนี่ยผมซื้อเพิ่มแน่นอนนะฮะ
ซื้อเพิ่มมีวงเงินอีกเท่าไหร่อ่ะตอนนี้
โอ้โหเอาบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวเมียรู้นะฮะ
เรื่องของตัวมาตรการที่รัฐมีมาอยู่แล้วนะคะค่าโอนที่เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็อยากให้ต่อเนื่องต่อไป
มาตรการ แอล ที วี ลูกค้าแบบอยากได้เป็นบ้านหลังที่สองที่สามอยากให้ลูกค้ายังกู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
ค่ะ
อยากให้ปลดล็อก แอล ที วี ก่อน อยากได้บ้านที่แบบใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ค่าโอน ค่าจด ก็ควรจะต่อทุกระดับราคาเลยดีไหมคะ
อ๋อทุกระดับราคาเลยลดมาตรการ แอล ที วี ให้กู้ได้ร้อยไม่ว่าจะเป็นหลังที่เท่าไหร่ถ้าศักยภาพยังถึง
แล้ว
แล้วก็ลดค่าโอ่
ใช
นค่าจดจำนองไม่จำกัดวงเงินไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดไม่มีมาตรการรัฐตอนนี้
อืม
เอส ซี Asset มีมาตรการอะไรช่วยลูกค้าบ้างคะ
เราเลือกแปลงที่ดีที่สุดจริงๆในทั้งหมดกว่า
ค่ะ
เจ็ดสิบ โครงการของเราอะค่ะพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ
ค่ะ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่าไม่ต้องรอมาตรการ
ลดภาระ
เอส ซี จัดให้แล้วค่ะ
ค่ะ
ซื้อสังหาโทรหาสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ